ปลาแดกเหลือจากโรงทาน
ฮะ
ปลาแดกเหลือจากโรงทานน้องแดง
เรียบร้อยครับตำบักหุ่งกุ้งสด แต่อย่างมากกันเนาะ อันนี้กุ้งแค่ยังนี่อันนี้กุ้งแค่ยังนี่
อะไรเขาจะใส่ส้มตำ
กุ้งแซ่โซดา
อ๋อ แต่ใส่โซดาต้องใส่บ่ใส่ตำบักหุ่งกัน ไปเฮ็ด ส้มตำกุ้งสด
อ๋อ เป็นว่าสิเฮ็ด ส้มตำกุ้งสดว่าซั่น ต้องต้องเอามาแช่โซดาก่อน ทั้งคนญาติเขากล้องแล้วเขาสิ
แก้มตำไหม เผ็ดปะนอ
จักลองยำเบิ่ง
ไม่
บอกว่าอย่างน้อสาวซ้ำหน่อยโอ้
เทนะ อรุณเท อรุณเทลูก
นี่ยังนี่ตำบักหุ่งกุ้งสดบ่
แม่นจ้ะ
โอ้คักดูมานี่มีหอมมะกอก แต่ว่า ไอเทมเด็ด
พี่ชายบอกพี่ตีมาพี่ถามว่าแล้วพี่น้อยมาไหม
กับน้ำจิ้ม ปลาแดกเหลือจากโรงทาน
ฮะ
ปลาแดกเหลือจากโรงทานน้องแดง
โอ้โห
มาพี่น้อยก็มาเอ้า พี่เอ้าพี่น้อยไม่มาพี่น้องเอ้า
โอ้ยเด็กหน่อยซุ่มนี่
มะละกอ
ปลาแดกครับว่า ปลาแดกเหลือจากโรงทานมาซั่น
โอ้ย
โอ้ยนายเด็ก นายเด็กหน่อยด้วยเนาะ
กินน้ำไป กินน้ำปลาร้ากินน้ำปลาร้ากินน้ำปลาร้า กินน้ำปลาร้ากินน้ำปลาร้ากินน้ำปลาร้า กินน้ำปลาร้า
เหมือนในคลิปเด็กมีแต่เสียงมูสูน่ะสองคนเนี่ย
แล้วมันตัดเสียงออกได้เหรอเนาะ
บ่
เอา
แต่อะไรไม่จะเป็นมันแบบเลยต้องหาเพลงกบเอาดู
อ๋อหาเพลงมากบ
แต่กับกบก็ได้หรือเปล่า
พี่นิ้ง
เรียบร้อย
เอาจากจิ๊บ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 ต้องตามแนวแล้ว เอาง่วงนอน
บอกด้วยมัน กำลังเหลือของกลับมาถึงปั๊มเอา โคแดงผมเห็น
น่าอร่อย
เป็นไง
โอ้ยหนาวอ่ะ
เปรี้ยวเลย
เดี๋ยวไปจะใส่ผักนาวตืม
ไม่วิ่งหรอกมันจะล้มเดี๋ยวแม่ดูเสื้อสิ อะไร
เหมือนกัน
ไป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 ไม่ได้หลงไป มาเร็วไป
ว่าไป รถตกเดือนละหกร้อย
เอาตรงไหนมาหกร้อย
ไปหอม
ขวดละหกขวดละหกสิบเอง สิบห้าอีกสิบห้าบาทค่ายาเส้น
แสดงว่าเป็นตาย
เรียบร้อยครับตำบักหุ่งกุ้งสด โอ้คักคัก
อืม
นี่สำหรับแม่บ้าน แค่เห็นกัน น้ำลายแตกแล้วครับพี่น้อง
ได้หน่อยมันได้หน่อย แล้วนี่ทีมไปฟังผมเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้คือมือปับมือปับนะแต่
รอบแรกหมอบอกแค่วันโลก เป็น เป็นพอเชื้อต่อนัดที่ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าไม่ได้ มาเห็นลูกมันจะมี เขียนไหน นี่อะไรเธอ วันนี้พาพี่ไปเดิน อยากได้ เขียนอะไร มาเขียนเนี่ย มันรถเอญี่ปุ่นอ่ะ
รถแอลหวานเลยนะ
เข็นเด็กน้อยอ่ะได้ใช่ไหมเออ น่ารักดีอ่ะ
ไม่ใช่
เก่งมาก โอ้ย thank you เก่งมากครับลูก ด้วยจงใจอ่ะ เรือพี่เดี๋ยวบอกว่าคือป้าไม่
เฮ็ดหยังอีกแล้วนี่
ไม่เคยวางแผนน่ะ
ฮะเฮ็ดหยังนี่
แกงเห็ด
วาง
แกงเห็ดปลา
เอาว่าหันคือ
แกงปลาพร้อม
ว่าหันคือว่าเมาเห็ด
พี่นิ้ง พี่นิ้งสิกิน
อ๋อ
แล้วก็ซื้อยาแก้พิษมาแล้วล่ะ นี่ แต่ก็ไม่อยากเสี่ยง
เคสนี้ไม่รอดค่ะ
อันนี้อะไร
สลัดพาสปอร์ตกับ วีซ่าขึ้นไปเยอรมันให้เขาอ่ะ เพื่อที่จะก็เลยนะเป็นหลักฐานในการอ้างอิงคำพูดเราอ่ะ ตอนนี้
ในไทยโกทำในไทย
เลย
พี่บอกพี่บอกพี่บอก
โปรเจกต์เลยนะเหลือแต่จานเลยเหลือแต่ติดติดตู้เย็น ติดหมดแล้วโทรศัพท์ติด
น้ำเกลือครับ ใหญ่มากใหญ่ ยังใหญ่ ใหญ่